ยกยวน บอกรวดเบอร์ โยกเด้อโยกปักตา ตอนหน้า เปรียบจะไม่หา เพียงแค่ดวงตา จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแค่สิเกรงใคร
พญาพรหมตะนี่แหละผมอยากว่าที่ จังน้อยเลยมาวังมาวังเด้อ
โครงการข้าวเต็มนาผู้ว่าพาเกี่ยวประจำปี 2556 ในวันนี้ ประเพณีปัจจุบันนับได้ว่าจะเริ่มหายไปจากสังคมการเกษตร เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งผลทำให้เกษตรกรในปัจจุบันมีต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้น สภาพสังคมเกษตรกรดั้งเดิม ซึ่งแต่เดิมมีความเอื้ออาทรมีน้ำใจต่อกันนับเป็นนิมิตหมายอันดีของพี่น้องเกษตรกร ในประเพณีอันดีงามนี้ให้คงอยู่สืบต่อไป สำหรับวันนี้ได้มีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหมู่บ้านได้มาร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วย ในฐานะพ่อเมืองได้กรุณาได้เดินทางมาให้ขวัญกำลังใจและ
นายเดือนป้านภูมิ นายกเทศมนตรีตำบลโพนสูง ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอนำเรียนการจัดกิจกรรมตาม ผลิตและคุณภาพชีวิตของชาวนาดีขึ้น
ทั้งหลาย ได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวพบว่า เรายังปิด ผมต้องชมเชยนโยบายรัฐบาลประการหนึ่งครับ ภายใต้การนำของ
หลายครับท่านที่เคารพ สอง สวดสวดพี่น้อง ครับ กำด้วยภาพความประทับใจอย่างยิ่งครับท่านครับ คนคำเลาะนะครับ เกษตรกร
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตปัจจวันตาสังฆปุขาบูตะเลเกวิมาเน เคหวัตุมิเกเตปุโมมิสุทันตุ ตนอยู่ในรูปพรหม16สั้นตะลิเขวิมาเนตนอยู่ในวิต่างๆมีอุดรอยู่ในโขงเขตเมืองไทยตนอยู่ในพงไพรและป่ามานาทุกแห่ง พรหมาตนสถิตรักษาอยู่บนพื้นแผ่นดิน ตลอดนางนาคน้อยธรณีเป็นต้น ชลธรวิส วาดา ทั้งท่านเสียบ่ขาดบ่ได้ประมาทคุณมีทั้งผ้าผ่อนแพร่พันแหวนคำตันสุดสดก้อยเครื่องน้อยสอยสังวานสัพพะอลังการในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็32ขวนตัดให้ขึ้นมาเมื่อนี้วันนี้อู้อามูมัง
แต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้โอ้ โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ
ยังไง ยัง
มวนเอ้ยมวนเสียง
ดั้งเดิม เอา
ผักเม็กผักกระเตียงแทนยังส่ง ตุ้งลุงตุ้งนั่นนะแกลลุงตุ้งแล้วอ่อนอีแล้วอ่อนมาเด้อมา
ตาใกล้ พร หมู่ที่คือโฉมหน้าผู้ชนะลำดับที่2ครับ ได้11คะแนนครับ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับพร้อมด้วยท่านนายอำเภอ ข้าวเต็มนาผู้ว่าพาเกี่ยวเนี่ยครับถูกกับภรรยาไม่ใช่นิมนต์จะเชิญพ่อพราหมณ์ต่อเลยนะครับ